สวัสดีครับ ทุกคนวันนี้ เราก็จะมาดูว่าผมทำคลิปไปกี่วันแล้วนะครับ แล้วผมก็จะมาบอกว่าผมจะทำคลิปแบบตอนไหนเมื่อไหร่ครับอ่ะก็ถ้าใครอยากรู้ก็ฟังผมก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเออวันไหนที่ผมไม่ได้ทำคลิปก็คือผมขี้เกียจนะหรือถ้าเกิดว่าวันไหนที่ผมไม่ได้ทำคลิปก็คือผมอาจจะไม่สบายหรือว่าถ้าวันไหนที่ผมไม่ได้ทำคลิปก็คือ อืม ไม่ว่างอ่ะหรือว่าวันไหนที่ผมไม่ได้ทำคลิปก็คือผมหาคอนเทนต์ไม่ได้ ประมาณนั้นแหละ แต่บางครั้งผมก็พากย์การ์ตูนเถื่อนบ้างอะไรประมาณเนี้ยฮะก็ หาการ์ตูนเถื่อนไม่ได้ ก็ ผมเพิ่งจะทำช่องมาได้แค่ แบบว่าหกวันห้าวันเองนะครับโอ้โห มันก็ ก็ พอดังอยู่นิดนึงนะครับ ก็ขอขอบคุณที่คนมาดูผมด้วยนะครับบาย ยื้อ ยื้อ โอ้ยเฮ้ยบีดี จบ ว้าวมึงจะมาแนะนำช่องตัวเอง สุดยอดไปเลย เอ้ยซับแนวให้ด้วย